3 วิธีทำธุรกิจออนไลน์ใช้เงิน0 บาททำยังไง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะติน่าก็จะมาบอกถึงวิธีการเริ่มธุรกิจออนไลน์นะคะ โดยที่ต้นทุน0 บาทเลยนะ เดี๋ยวนี้นะใครๆก็สามารถเริ่มธุรกิจได้ โดยที่ไม่ต้องมีเงินสักบาทติน่าเนี่ยตอนที่เริ่มทำธุรกิจนี้นะที่ทำสื่อทำอะไรนะคะติน่าก็เริ่มจาก0 บาทนะแล้วก็ค่อยๆ สร้างไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ทีนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเราสามารถทำอะไรได้บ้าง วิธีแรกเลยนะวิธีที่1เนี่ยก็คือการใช้ความสามารถตัวเองอะเริ่มทำธุรกิจ ก็คือเราก็ต้องมานั่งดูว่าเรามีความสามารถอะไร เราสามารถทำอะไรได้ ที่มันสามารถที่จะนำมาลงเป็นออนไลน์ได้ อย่างเช่นติน่าเนี่ยติน่าสามารถสอนภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ติน่าทำคืออะไร คือเริ่มเลยอัดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ใครๆก็มีอยู่แล้ว แล้วโทรศัพท์ทุกเครื่องก็มีกล้อง แล้วโทรศัพท์คนส่วนใหญ่ก็ทำไมก็มีอินเทอร์เน็ตถูกไหมเพราะฉะนั้นง่ายนิดเดียวอัดคลิปเลยแค่นั้นนะคะเราก็สอนสอนไปแล้วเราก็มาลง อันนี้นะคะก็เป็นการเอาความสามารถตัวเองเนี่ยมาสร้างเป็นธุรกิจ หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากออกสื่อเนี่ยมันก็มีวิธีการอื่นเหมือนกันนะ เช่นถ้าสมมติว่าใครมีความรู้ทางด้านภาษาอีกแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าสอนภาษาอีกแล้ว มันก็จะมีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เลยที่รับครูสอนภาษาออนไลน์ เขาจะรับครูสอนภาษาใช่ไหมเราก็เข้าไปสมัคร แล้วนักเรียนเนี่ยก็จะมาหาเรา แล้วเขาก็จะเลือกว่าโอเค เราเนี่ยควรที่จะสอนไหม หรือว่านักเรียนคนนี้เนี่ยอยากที่จะเรียนกับเราไหมอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็เป็นการใช้เครื่องมือออนไลน์อีกอย่างหนึ่ง หรือถ้าใครมีความสามารถอื่นๆ เช่น มีความสามารถในการทำ marketing มีความสามารถในการทำ graphic design ทำรูปโพสต์ตัดต่อวิดีโอ เป็นแอดมินทำบัญชี หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีเยอะมากมายเลยที่สามารถทำทางอินเทอร์เน็ตได้ skill พวกนี้นะคะ ทักษะพวกนี้เนี่ยก็เริ่มได้ด้วยเงิน0 บาท เพราะว่าสิ่งที่เราใช้คืออะไร เราใช้ความสามารถตัวเอง แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ทำในอินเทอร์เน็ต คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทาง ไม่จำเป็นต้องแต่งตัว ไม่จำเป็นที่ คือมันมีอิสระหลายอย่างอะเนาะ แล้วเราก็ค่อยๆทำไป ตอนแรกเนี่ยเราก็เริ่มทำคนเดียวก่อน แล้วพอเราเริ่มเก่งเริ่มชำนาญเริ่มมีลูกค้าเยอะๆเนี่ยเราก็ค่อยจ้างคนมาเพิ่ม มันก็เกิดเป็นธุรกิจละ แล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ไม่เก่งอะไรเลยค่ะ ไม่มีทักษะอะไรเลยค่ะทำไงดี เอ้าก็ไปเรียนดิไปเรียนเข้าใจว่าไปเรียน <laughs> ชอบมีคนมาบ่นอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราไม่เก่งไม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามสร้างทักษะให้ตัวเอง หาความรู้ให้ตัวเอง ตอนที่ติน่าเริ่มสอนภาษาเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆเนี่ยติน่าก็ไม่มีความรู้เรื่อง Marketing ติน่าก็ไม่มีความรู้เรื่องการสร้างธุรกิจจากออนไลน์ ไม่มีความรู้เรื่องขายสินค้าขาย product อะไรเงี้ยติน่าก็ไม่มีเลย แต่ติน่าก็ไปลงเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้ แล้วก็เอาความรู้นั้นนะมาปรับใช้จนธุรกิจนะคะ สามารถเติบโตได้ ต่อไปอย่างที่2นะคะ อย่างที่เราสามารถทำได้นะคะ คือการขายของ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวขายสินค้าเนี่ยมันจะเริ่มจาก0 บาทได้ยังไง คือเราก็ต้องมีคลังว่ะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราขายของนะ ถ้าเรายังไม่อยากลงทุนเยอะนะคะ ให้ขายของมือสองคือที่บ้านมีอะไรเอาออกมาขายหมดเลยนะคะอย่างเว็บที่ดังๆที่ขายในต่างประเทศเนี่ยก็คือเว็บ eBay ใช่ไหมแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ก็จะมีอะไรมีไลฟ์สดบ้างมีอะไรบ้าง เราก็สามารถเอาของมือสองนั้นแหละมาขายออนไลน์ได้ เราก็ไปดูวิธีการ ทำเพจ Facebook สร้างเพจยังไงขายยังไงไลฟ์ยังไงหรืออะไรเงี้ยหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือวิธีการ pre-order ขายให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อของมาส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งซึ่งวิธีนี้เนี่ยต้องซื่อสัตย์นะห้ามแบบว่าโอ้คุณติน่าบอกว่าเอาเงินมาก่อนแล้วค่อยไปซื้อแล้วถ้าไม่ซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะไม่ได้คือเราสามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยให้เงินเรามาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเงินนั้นน่ะไปซื้อของสิ่งนั้นแล้วก็ส่งให้เขาแล้วส่วนต่างเนี่ยมันก็คือกำไรของเรานี่ก็คือการเริ่มขายสินค้าด้วยต้นทุน0 บาทแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยถ้าใครจะเริ่มจากของมือสองใช่ไหมเราก็ค่อยๆขายก่อนพอเราเริ่มได้เงินมาแล้วก็เอาเงินนั้นอะไปลงทุนกับอาจจะไปลงทุนซื้ออย่างอื่นมาขายบ้างนะคะซื้อของมือหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะค่อยๆพัฒนาไปต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะเป็นการขายของเหมือนกันต้นทุน0 บาทเหมือนกันนะคะก็คือการขายความรู้ก็คือการสร้างคอร์สนั่นเองการสร้างคอร์สการทำคอร์สการช่วยเหลือคนอื่นโดยเอาความรู้ของตัวเองเนี่ยออกมาให้คนอื่นเห็นนะคะให้คนอื่นได้รู้เนี่ยนี่นะคะก็สามารถเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มธุรกิจได้เช่นกันอย่างติน่าเนี่ยติน่าก็จะมีขายคอร์สใช่ไหมเป็นขายความรู้ก็จะมีสอนด้วยคือติน่าทำทุกอย่างเลยทั้ง3อย่างเนี่ยติน่าทำหมดเลยนะคะอย่างแรกที่ติน่าบอกคืออะไรขายความสามารถใช่ไหมติน่าก็เป็นครูสอนภาษานะคะติน่าก็มีสอนตัวต่อตัวเหมือนกันอย่างที่2เนี่ยคือขายสินค้าใช่ไหมติน่าก็จะมีขายสินค้าขายหนังสือขายหนังสือเสียงที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์ติน่าก็มีขายเหมือนกันแล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็คือขายคอร์สก็คือขายความรู้ทุกอย่างต้นทุน0 บาทหมดเลยเห็นไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยออกมาขายยังไง marketing ยังไงหรือว่าดูเรื่องการทำสินค้ายังไงนะคะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอีกทีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครอยากเริ่มธุรกิจออนไลน์นะคะลองดูนะคะลอง3วิธีนี้ดูนะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่เก่งยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะตีน่าก็มีคอร์สสอนอยู่นะคะชื่อว่าคอร์สแม่บ้านเงินล้านนะคะ Millionaire Housewife ถ้าใครสนใจนะสามารถที่จะติดต่อมาได้ใน inbox นะคะหรือว่าส่งข้อความมาก็ได้ที่ Line @linetina นะคะ @linetina มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะยุคนี้มันเป็นยุคของโลกอินเทอร์เน็ตอะมันเป็นยุคที่ใครๆก็รวยได้มันเป็นยุคที่ไม่ใช่คนที่มีอำนาจเยอะๆไม่ใช่คนที่มีสื่ออยู่ในมือไม่ใช่คนที่แบบว่าต้องมี connection เยอะๆหรืออะไรเงี้ยถึงจะรวยได้ไม่จำเป็นยุคนี้นะเป็นยุคที่รวยง่ายที่สุดแล้วอยู่ที่เราเนี่ยจะลงมือทำหรือเปล่าอยู่ที่เราเนี่ยจะปล่อยให้โอกาสนั้นน่ะมันหลุดลอยไปหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่ายุคหน้ามันจะมาเมื่อไหร่กอบโกยยุคนี้ได้กอบโกยยุคนี้ก่อนเลยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมถ้าใครสนใจคอร์สนะคะสามารถติดต่อมาได้ @linetina นะคะสำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ